เดี๋ยวจะลองทำดู หลามปลา นี่เดี๋ยวก็ได้กินกัน มีโคงมีฟันอะไรมัน ให้มันโอ้โหยังแม่ร้อนตะแกรง เดี๋ยวจะทาย ไม่คือเที่ย เนี่ยเขาทำให้มึงโดยเฉพาะเนี่ยเปิดไอ้เนี่ยที่นั่งเนี่ย ทำ เดี๋ยวให้ ไปมันเปิดเดี๋ยวเขาไม่ใช่เขาไม่ผิงไฟกันแล้วเขากลัวหน้า เพลง เหี้ย ก็มี กันลอกกันเลิกมาลงมากิน ข้าวโพด วิ่งมา กินพอเดินมามันหลบวืด นี่ว่าจะ ขายเป็ดขายไก่หมดแล้วจะ เลี้ยงฝรั่งนะ ฮะ